เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถที่เป็นรถยอดนิยมสำหรับทุกที่เลยนะครับ เพราะ 1 ก็คือ 1 การดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็ 2 คือลุคดูดีด้วย วันนี้ผมกำลังจะรีวิว Toyota Camry 2.5 HV ปี 2013 ที่สำคัญคือตัว top สุดนะครับ ชื่อรุ่นของเขาคือ Toyota Camry Hybrid 2.5L Hybrid Navigator ตัวนี้ top option นะครับ เครื่องเสียงแจ๋ว มือหนึ่งตัวนี้ออกมา1,869,000นะครับ วันนี้ราคาพิเศษเป็นแค่ 639,000 บาทเน็ตเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าออปชันข้างในเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สเปคเครื่องเป็นยังไงครับ แล้วแตกต่างจากตัวไม่นาวิยังไง ไปดูครับ ครับเรามาดูสเปคของ Toyota Camry นะครับ ตัวนี้เป็น 2.5 HV ตัว top สุดนะครับ ย้ำว่า top สุดออกมือ1ล้าน8กว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริด top สุดปี 2013 นะครับ top สุดคือออปชั่นเบาะหลังปรับไฟฟ้าได้นะครับ มีปุ่มปรับวิทยุปรับแอร์ทั้งหมดด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูออปชั่นข้างใน รถคันนี้รถ ย้ำนะครับ รถมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดไมล์140,000นะครับ รถปี 2013 ออกมือ1ล้าน8กว่ามาดูออปชันนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องเบนซิน 2.5 ลิตรนะครับ รวมกับไฟฟ้าเนี่ยเอาง่ายๆว่ามันให้แรงม้าประมาณ 205 แรงม้า กับเกียร์ eCVT นะครับ เกียร์ไฟฟ้าแต่อย่างที่ผมบอกอย่างหนึ่งที่มันเจ๋งอย่างคือแรงบิดมหาศาลนะครับ แล้วอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ย safe มากเท่ากับรถเล็กๆเลย ภายในหรูหรามากนะครับ มาดูข้างนอกก่อนนะครับออปชันคันนี้จริงๆเยอะกว่าตัวธรรมดาค่อนข้างเยอะนะครับ ไฟนะครับเป็นไฟซีนอน ไฟสวยมากผมบอกงี้ ข้างล่างเป็นไฟตัดหมอก เครื่องยนต์ตอนนี้เนี่ยติดแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวไฮบริดเนี่ยจะเห็นตัวสัญลักษณ์อย่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเครื่องนะครับ รถคันนี้สภาพสวยๆ ไม่มีอุบัติเหตุอะไรเลย อย่างที่ผมบอกนะครับ รถคันนี้สภาพเดิมมากนะครับ ดูฝาหน้านะครับ ฝาหน้าไม่เคยต้องทำสีอะไรนะครับ รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ เครื่องตอนนี้เปิดสตาร์ทติดอยู่นะครับ รถไม่ได้มีชนนะครับ มีทำสีเล็กๆ น้อยๆบ้าง รถสีเดิมเข้ามาดูได้เลย ผมบอกเลยว่าสภาพคันนี้ดีมากนะครับ รถมือเดียว มาดูข้างๆนะครับ ล้อเป็นมิชลินนะครับ ขอบ 17 จากโรงงาน แบตเป็นแบตไฮบริดอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกข้างนะครับ กุญแจเป็น keyless นะครับ แต่พอดีอันนี้เราสตาร์ทรถอยู่นะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้มีคิ้ว กันฝนเรียบร้อยแล้วนะครับ สีดูผมอยากให้ดูสีนะครับ เดิมๆทุกอย่าง คิ้วโครเมียมแบบนี้ผมว่าสวยดี ดูข้างหลังนะครับ สีเดิมทุกอย่างเลย มีกล้องมองหลังตัวนี้เป็นตัว HV top สุดนะครับ Navi ดังนั้นจะมีกล้องมองหลังแล้วก็ระบบ hands-free มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูข้างล่างครับ สวยมาก มาดูเปิดฝาท้ายกันดีกว่า เปิดฝาท้ายนะครับ เปิดฝาท้ายใช้รีโมทได้เลยนะครับ ทุกอย่างเดิมๆนะครับ ตัวแบตตัว converter จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ทุกอย่างยางเป็นยางยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ข้างล่างเดิมๆเลย นะครับ มาพิสูจน์ดูเองได้เลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างยังไม่ได้ใช้งานเลย นะครับ ตัวนี้เป็นแบตนะครับ เนี่ยข้างๆสีเดิมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าสเปคภายในเป็นยังไงบ้าง เรามาสตาร์ทรถ Toyota Camry ตัว 2.5 HV นะครับ ก่อนอื่นนะครับกุญแจอยู่นี่นะครับ สตาร์ทรถกันก่อน โอเค นี่นะครับ ถ้ามีคำว่า ready เนี่ย คือรถสตาร์ทแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว top สุดนะครับแอร์เปิดแล้ว อย่างแรกนะครับ ตัว top option จะต่างจากอย่างอื่นหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นพวงมาลัย multifunction นะครับ พวงมาลัยตัวนี้จะมีการมีมุมโทรศัพท์ตรงนี้ด้วย มี cruise control ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับพวงมาลัยจะปรับไฟฟ้านะครับ ดูเหมือนจะเล็กน้อยนะ แต่ผมว่ามันโอเคนะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะปรับเข้ากับตามเบาะที่เราเซต มาดู option ข้างๆก่อนแล้วกันนะ เบาะเซตได้ 2 ระดับนะครับ เนี่ยเซต1 2นะครับ ผมดูอย่างนี้ ไม่ได้แค่พวงมาลัยนะครับ ทั้งพวงมาลัยกระจกทุกอย่างมันถูกปรับเซตหมดเลยผมปรับเป็น2นะครับ เห็นนะครับพวงมาลัยปรับเซตไว้ทั้งหมด คนเก่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ ผมแทบนั่งไม่ได้เลย โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพับกระจกนะครับ แบบ park sensor นะครับ ตัวนี้เป็นโหมดเนาะ นะครับ เราปิด mute แล้วก็โหมดนะครับ ตัวนี้เป็น display ตรงกลางนะครับ average นะ อันนี้ก็ตัวการทำงานของแบตเตอรี่นะครับ setting นะครับ setting หลังเนี่ย อันนี้ไมล์140,000นะฮะ โอเค ตัวนี้นะครับ เป็นตัว navi top สุดอย่างที่ผมบอกนะครับ เปิดมาจะเป็น navi เลย เป็นจอ built-in จากโรงงานนะครับ ซึ่งเป็นของ JBL ผมว่าเครื่องเสียงเขาดีมากนะ ถ้าถามผม แล้วก็ 2 คือเส้นทางเขาโอเคนะครับ ทุกอย่างเนี่ย ใช้งานง่ายนะครับ เหมาะกับคนไทยเลย เนี่ย จุดหมายนะครับ เลือกทุกอย่างจริงๆ POI เดียวกับตัว Lexus เลยนะครับ ใช้ง่ายครับ โอเค แล้วนี่เป็นวิทยุ นะครับ มีเดีย ต่างๆ เล่นบลูทูธ USB นะครับ ดิส จริงๆ เล่นได้หมดเลย ถ้าตัว top เนี้ยผมบอกไงว่ามันเหมือนกับตัว Lexus เลยครับ ตัววิทยุเชื่อมต่อได้ รู้สึกบลูทูธต่อได้ 5 โทรศัพท์ได้ 5 เครื่องเลยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัวติดโทรศัพท์นะครับ เผื่อคนติดไว้ แอร์นะครับ จริงๆเป็นแอร์3โซนนะครับ มีแอร์เบาะหลังให้ด้วย เลือกไปแอร์ข้างหลังก็ได้นะครับ โอเค อันนี้อุณหภูมินะครับ เนี่ยเป็น3โซนนะครับ เห็นเรียบร้อยนะ มันแบ่ง3โซน มีได้เฉพาะตัว top นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะเย็นนะครับ จะไม่ใช่เบาะอุ่น คือประเทศไทยมันไม่ร้อนนะครับ ตัวนี้เป็น Eco Mode กับ EV Mode นะครับ เป็นการขับเคลื่อนแบบพิเศษ ตัวนี้เป็นม่านไฟฟ้านะครับ โอเค ตัวนี้เป็นเกียร์ ECVT นะครับ หนึ่งอย่างที่ ผมชอบก็คือเวลาจะใช้แบตเตอรี่ก็ลากมาที่ B อีกทีหนึ่งนะครับ มาใช้เป็นพลังงานจากแบตเตอรี่อย่างเดียว นะครับ จะเห็นโหมดเลยว่าเป็นโหมด V โหมดรักโลกนะครับ ตัวนี้มีใส่ USB AUX พร้อมนะครับ อุปกรณ์เบาะใหม่มากนะครับ มีที่จับข้างหลังตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าแล้วข้างหลังเป็นยังไงบ้าง สภาพจะใหม่แบบข้างหน้าหรือเปล่านะครับ เข้ามาข้างในนะครับ อย่างแรกอยากให้ดูสภาพนะครับ ทุกอย่างสภาพอย่างดีนะครับ ตัว HV เข้ามานั่ง อย่างแรกนะครับ เราจะมีม่านหลังให้ มีความเป็นส่วนตัวเนาะ มีที่จับตรงนี้ให้นะครับ ผมว่าข้างหลังนี่ข้างหน้าเนี่ย ผมนั่งแบบ ของผมขับแล้วนะ ขายาวผมยังขายังไม่โดนเลยนะครับ มีแอร์ของเราเองด้วยนะครับ ที่สำคัญผมชอบอันนี้ เหมือนกับรถ BM Series 7 นะครับ แต่อาจจะไม่เทียบเท่านะ เราสามารถปรับเบาะ ข้างหน้าหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมปรับฝั่งนี้ให้ดูดีกว่า จะเห็นนะครับว่าฝั่งนี้ปรับขึ้นได้ แล้วปรับลงได้ หรูหราหมาเห่ามากนะครับ ปรับ ม่านไฟฟ้าลงขึ้นได้อีกนะครับ ปรับจากตรงนี้ได้เลย ปรับอุณหภูมินะฮะ แอร์จากตรงนี้ได้ เป็นแอร์3โซนอย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้ปรับวิทยุ เปิดวิทยุได้ นี่ปิดวิทยุนะครับ ผมเลือกโหมดตรงนี้ได้เลย เนี่ยโหมด FM นะครับเพิ่ม volume ไม่ต้องง้อคนขับรถนะฮะตอนนี้ สามารถกดตรงนี้ได้ โอ้โห แจ๋วจริง ๆ นะครับ เลือก Channel เลือกโฟลเดอร์ได้ ถ้าคุณจะซื้อทั้งทีนะครับ เพิ่มอีกหน่อย เลือกตัว top เลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่ารถ ออปชั่น top แบบนี้สภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ เราได้ดูสภาพนะครับ แล้วก็สเปคของตัว Toyota Camry 2.5 HV ตัว Navigator top สุด เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าออปชันจริง ๆ มันเยอะกว่า เบาะข้างหลังนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ตัว Navi Top ตัวนี้จะไม่มีตัวสวิตช์ข้างหลังนะครับ เบาะหลังก็จะปรับไม่ได้ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถมือเดียวนะครับ ไมล์เพียงแค่140,000กว่าเท่านั้นนะครับ เบาะหลังปรับไฟฟ้านะครับ ตัวท็อปมีสวิตช์ตรงกลาง เครื่องเสียงเป็น JBL เครื่องเสียงมี รู้สึกว่าจะมีตัว Navi จากโรงงานดูง่าย แล้วก็ต่อบลูทูธต่อทุกอย่าง ต่อบลูทูธได้ 5 เครื่องไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกทั้งหมดอยู่ข้างในหมดแล้วนะครับ นั่งข้างหลังยังปรับเครื่องเสียงข้างหน้าได้เลย วันนี้นะครับ ราคา มือ1.8 ล้านกว่า วันนี้คุณสามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 639,000 บาทนะครับ โทรมาที่ 061-745-6222 นะครับ 099-096-6661 หรือแอดไลน์มาที่ @clickacar เติม S หรือ QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับ ใครจะโทรมาเพื่อจะขายรถ เรารับซื้อรถทุกรุ่นนะครับ รับแลกเทิร์นทุกรุ่นเลยนะครับ จะขายรถเนี่ยอย่าลืมโทรหาเราก่อนนะ เช็คทุกสภาพได้เลยนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรเช็คราคาได้ฟรีนะครับ สุดท้ายนี้โทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ใครสนใจคันนี้รีบนิดนึงนะครับ ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ